ตอนนี้รถด่วนเจ็ดหกมาแล้วนะครับ เปิดวีดเลยนะครับ ช้าหกสิบกว่านะครับแม่ไม่รู้ไปขัดข้องตรงไหน ด่วนเจ็ดหกนะครับ โอ้โห เอ้ยนี่คือบรรยากาศดูอยู่หนองพลวงนะครับ ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วแต่ที่รู้ๆผมว่าห้าสามน่าจะโดนกักอีกหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ รอดูสักแป๊บนึงก่อน โดนหรือเปล่าเดี๋ยวดูดูหางปลานะครับ มันเที่ยงกว่าแล้วนะ เอาไม่โดนอ่ะเอาโดนหรือเปล่าโอ้ยยัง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  นี่ดูหางปลาตัวนี้นี่ เหมือนจะโดนนะครับเหมือนจะโดนกักอีก น่าจะโดนกักสี่สามสี่อีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันนะครับ